บ้านศิลปินคลองบางหลวง บ้านศิลปินคลองบางหลวง ตั้งอยู่ที่แขวงคูหาสวรรค์ เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร เดิมบ้านหลังนี้เป็นของตระกูลรักสำรวจ เป็นร้านขายของชำหลากหลายชนิด รวมทั้งยังมีกิจการทำทอง ซึ่งเป็นกิจการหลักของคนในย่านคลองบางหลวงนี้มาตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี พอเข้าสู่ยุครัตนโกสินทร์ คนส่วนใหญ่นิยมรับราชการมากขึ้น ตระกูลนี้จึงหันมารับราชการจวบจนปัจจุบัน ต่อมากลุ่มศิลปินนำโดยคุณชุมพล เอกพันธานนท์ คุณสุรางค์รักษ์ ชัยศรีโชติ คุณจิตติมา วิบูลย์ลาภ และคุณเอก ทะโชติวัฒนากร ศิลปินผู้หลงเสน่ห์ของบ้านไม้ริมคลองและวิถีชีวิตริมน้ำดั้งเดิมของคนในแถบนี้ จึงได้ขอซื้อบ้านต่อจากผู้ครอบครองเดิมและบูรณะใหม่เพื่อใช้เป็นที่ทำงาน แสดงผลงาน ภาพวาด ภาพถ่าย ขายกาแฟ โปสการ์ด และของที่ระลึก ตัวบ้านเป็นเรือนไม้สองชั้น ลักษณะโปร่งโล่ง มีระเบียงโดยรอบ หลังคาจั่วมุงด้วยสังกะสี ผังของบ้านมีลักษณะเป็นรูปตัวยู ตรงกลางตัวยูมีเจดีย์ย่อมุมไม้ 12 สันนิษฐานว่าเป็นเจดีย์เก่าตั้งแต่สมัยอยุธยา และเคยเป็นส่วนหนึ่งของวัดกำแพง หรือวัดบางจาก วัดที่ตั้งอยู่ใกล้กับบ้านศิลปิน ปัจจุบันบ้านศิลปินช่วยสร้างจุดสนใจในความเป็นวิถีชีวิตชาวริมน้ำ มีผู้แวะไปเยี่ยมชมสม่ำเสมอ โดยเฉพาะช่วงวันหยุดตามเจตนารมณ์ของกลุ่มศิลปินที่ไม่ต้องการให้คนหนาแน่น เรียบง่ายตามอัตภาพ และไม่อึกทึกครึกโครมจนเกินไป บ้านศิลปินคลองบางหลวงได้รับรางวัลควรค่าแก่การอนุรักษ์เมื่อปี พ.ศ. 2553 จากสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์